คลิปนี้จะเป็นการปะทะกันระหว่างไดร์เป่าผมราคาหลักพันและก็หลักหมื่นค่ะ เป็นการท้าชนข้ามรุ่นกันมากเลยนะทุกคน เพราะว่าหลักพันกับหลักหมื่นเนี่ยคือแบบแตกต่างกันเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวไดร์เป่าผมทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ นี่เลย แต่ละตัวนะคะ ราคาเท่าไหร่ประสิทธิภาพยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ส่วนตัวหลอดนะคะ ผมหลอดอะค่อนข้างหนาแล้วก็ยาวค่ะ เวลาสระผมแต่ละทีไดร์ผมเนี่ยใช้เวลาในการไดร์ค่อนข้างนานนะคะ ไดร์เป่าผมอันเก่าที่หลอดมีอยู่ที่บ้านเนี่ยเท่าที่จับเวลามานะไม่ต่ำกว่า 15 นาทีเลยนะคะ กว่าผมหลอดจะแห้งค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะจะบอกเลยว่าใช้เวลาไวกว่านั้นเยอะค่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลย เพราะว่าไดร์เป่าผมของเขาอะแรงลมดีมากค่ะทุกคน ตั้งแต่หลอดดูคลิปแล้วโดนตกไดร์เป่าผมตัวนี้มานะคะ ใช้เวลาในการเป่าผมน้อยลงนะคะแป๊บเดียวก็คือผมแห้งแล้วนะคะทุกคน ทั้งที่ผมก็ยาวแล้วก็หนาด้วยนะคะ ยังใช้ระยะเวลาแค่นี้เอง ก็เลยจะทำคลิปเปรียบเทียบไดร์เป่าผมราคาหลักพันและก็หลักหมื่นค่ะ ในเรื่องของดีไซน์ทั้ง 3 ตัวนี้ดีไซน์เขาไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะทุกคน แต่ในเรื่องของเกรดวัสดุต่างๆเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวจะดูแต่ละตัวนะคะว่าเขามีข้อแตกต่างกันตรงไหนนะคะ ไดร์เป่าผมของ Simplus ของ Dyson แล้วก็ของ Dreame Hair Glory ค่ะ และเราก็จะมาทดสอบกันนะคะว่าพลังแรงลมของแต่ละตัวนั้นจะแรงขนาดไหนนะคะ
ตัวแรกจะเป็นของ Dyson นะคะ วัสดุจะแข็งแรงทนทานค่ะ คุณภาพสมกับราคามากเลยค่ะ ตรงหัวเป่าของเขารุ่นนี้จะมีหลายหัวให้เราเลือกใช้นะคะ แล้วก็จะเป็น magnet ติดอย่างนี้เลยค่ะ และตรงด้านล่างของด้ามจับนะคะ ตรงนี้สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ค่ะ ตรงด้ามจับก็จับถนัดมือนะคะ สามารถปรับลมร้อนและก็ลมเย็นได้ค่ะ ความเร็วลมสามารถปรับได้ถึง 3 ระดับด้วยกันค่ะทุกคน และความร้อนเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 4 ระดับเลยสำหรับไดร์เป่าผมของ Dyson ฟังก์ชันเยอะลูกเล่นเยอะมากเลยค่ะทุกคน สมกับคุณภาพและราคาเลยค่ะ ตัวที่ 2 จะเป็นของ Simplus รุ่น High Speed Hair Dryer ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมี 2 สีด้วยกันค่ะ มีสีขาวแล้วก็สีชมพู ตรงหัวเป่าตรงนี้เขาก็จะเป็น magnet เหมือนกันนะคะ ติดง่ายมากเหมือนกันค่ะ ตรงด้านล่างของด้ามจับสามารถถอดทำความสะอาดได้นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็น magnet ค่ะ จะสะดวกมากเลย มีโหมดอุณหภูมิ 4 โหมดค่ะ สามารถปรับลมแรง ลมอ่อน อุณหภูมิความร้อน ความอบอุ่น อุณหภูมิห้อง และสามารถกดแช่ร้อนเย็นได้ด้วยค่ะ ความแรงของลมสามารถปรับได้ 2 ระดับค่ะ ถ้าต้องการให้ผมแห้งไวก็ระดับ 2 เลยค่ะ เป็นตัวที่มีประจุไอออนลบถึง 400 ล้านค่ะ จะช่วยทำให้ผมไม่ชี้ฟู แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นของเส้นผมค่ะ ตัวเครื่องนะคะเขาจะเป็นพลาสติกนะ แต่แข็งแรงทนทานนะคะ ตัวที่ 3 นะคะจะเป็นของ Dreame Hair Glory High Speed Hair Dryer ค่ะ ตัวเครื่องจะมีทั้งหมด 2 สีนะคะ เขาจะมีสีขาวแล้วก็สี rose gold ค่ะ ตรงหัวเป่านะคะจะเป็น magnet เหมือนกันค่ะ ตัวเครื่องเขาจะเป็นพลาสติกนะคะ ทุกคนแต่เป็นพลาสติกที่แข็งแรงทนทานค่ะ ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงหน้าจอนะคะ จะเห็นมีไฟขึ้นอยู่ตรงเครื่องค่ะ มี 4 โหมดอุณหภูมิ สามารถปรับทั้งร้อนเย็นแล้วก็สลับโหมดร้อนเย็นได้ค่ะ ความแรงลมปรับได้ 2 ระดับเหมือนกันนะคะ และตัวนี้ยังมีประจุไอออนลบถึง 300 ล้านค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบพลังแรงลมกันนะคะ ทั้ง 3 ตัวจะเห็นว่าตัวที่ลมแรงสุดคือของ Simplus นะคะ แรงถึงขนาดผ้าปลิวเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะผมเราก็เปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าข้างที่ใช้ไดร์เป่าผมของ Simplus และก็ของ Dyson นั้น ข้างไหนจะแห้งไวกว่ากันนะคะทุกคน เราจะจับเวลา 3 นาทีโดยใช้ระดับแรงลมเท่ากันคือระดับ 2 ค่ะ ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหวีผมจัดทรงผมให้เรียบร้อยกันค่ะ เท่าที่หลอดจับมานะ รู้สึกได้เลยว่าของ Dyson น่ะ มีความชื้นมากกว่าของ Simplus นะคะ และที่เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือผมด้านที่ใช้ของ Simplus เนี่ยเขาจะมีความเรียบมากกว่าไม่ค่อยชี้ฟูเท่าไหร่นะคะ ส่วนของ Dyson เนี่ยผมจะมีความชี้ฟูมากกว่านะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะทุกคนดูแบบผมมันไม่ค่อยชี้ฟูเท่าไหร่นะคะ ส่วนข้างที่ใช้ของ Dyson อะจะมีความชี้ฟูมากกว่านะ ตัวของ Simplus อะหลอดรู้สึกว่ามันดีมากเลยสำหรับคนที่ผมเส้นใหญ่แล้วก็ผมหนาชี้ฟูเหมือนกันนะคะ มันจะทำให้ผมดูเรียบขึ้น แต่ก็ไม่ถึงขนาดเหมือนว่าเราหนีบผมนะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกับอีกหนึ่งตัวก็คือของ Dreame Hair Glory ค่ะ อันนี้ก็จะใช้ระยะเวลาเท่ากันคือ 3 นาที จับเวลา 3 นาทีเท่ากันนะคะทุกคน ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงปลายผมค่ะ อันนี้คือปลายผมที่ใช้ Dreame Hair Glory นะคะ จะเห็นว่าตรงปลายผมเนี่ยยังมีความชื้นอยู่เห็นไหม ผมยังจับตัวเป็นก้อนๆอยู่เลยนะคะ เราได้ทำการทดสอบไดร์เป่าผมทั้งหมด 3 ตัวของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับ 1 ที่รู้สึกว่าใช้แล้วผมแห้งไวก็คือของ Simplus ค่ะ อันดับที่ 2 ยกให้ Dyson เลย และอันดับสุดท้ายก็จะเป็นของ Dreame Hair Glory นะคะทุกคน ทั้ง 3 ตัวเนี้ยก็คือใช้ดีเหมือนกันนะ แต่ในเรื่องของการประหยัดเวลาเนี่ยของ Simplus หลอดรู้สึกว่า ประหยัดเวลามากกว่านิดนึงนะคะ เพราะว่าระหว่าง Simplus กับ Dyson เนี่ยคือสูสีกันเลยนะ เพราะฉะนั้นอันดับ 1 ไดร์เป่าผมที่ใช้แล้วผมแห้งไวยกให้ของ Simplus ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงของตัวไดร์เป่าผมของแต่ละตัวบ้าง เพราะว่าเขาบอกว่าตัวของ Simplus เนี่ยเสียงค่อนข้างเบานะ เดี๋ยวเราจะหยิบตัวของ Dyson ที่แพงที่สุดของไดร์เป่าผมทั้งหมด 3 ตัวเนี้ยมาทดสอบเสียงกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังนะคะว่าเสียงของ Dyson เสียงเขาจะเป็นแบบไหนนะ เสียงของ Dyson นะเขาจะมีความแหลมสูงขึ้นมานะคะ เสียงค่อนข้างดังเลย เรารู้สึกว่าเสียงเขาคล้ายๆเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ทุกคนเวลาเปิดเครื่องอย่างเงี้ย ตัวที่2นะคะจะใช้ของ Simplus ค่ะ ระดับ 2 เหมือนกัน ไดร์เป่าผมของ Simplus นะคะ เสียงเขาจะมีความนุ่มกว่าค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเสียงแอร์ที่ดังๆอยู่นะ ตัวสุดท้ายนะคะของ Dreame Hair Glory ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังกันค่ะ เรารู้สึกว่า ของ Simplus แล้วก็ของ Dreame Hair Glory เนี่ยเสียงเขาเบาใกล้เคียงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำหนักกันต่อค่ะว่าของตัวไหนหนักเท่าไหร่กันนะคะ ของ Dyson ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะ ของ Simplus จะเบากว่านิดนึงนะคะ Dreame Hair Glory เนี่ยน้ำหนักจะเบาสุดค่ะทุกคน Dyson จะหนักสุดนะคะรองลงมาจะเป็นของ Simplus แล้วที่เบาที่สุดก็จะเป็นของ Dreame Hair Glory ค่ะ แต่ทั้ง 3 ตัวเนี่ยคือด้ามจับถนัดมือทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ คลิปการรีวิวไดร์เป่าผมราคาหลักพันปะทะหลักหมื่น ทั้ง 3 ตัวนี้จะมีข้อแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะทุกคนแต่ทั้ง 3 ตัวนี้คือใช้ดีเหมือนกันหมดนะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนก็ลองไปพิจารณากันดูนะว่าอยากได้อยากใช้แบบไหนกันนะคะ ในเรื่องของประสิทธิภาพก็อย่างที่บอกไปว่าเขาอะใช้ดีเหมือนกัน แต่ในเรื่องของราคาอาจจะมีความแตกต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็อยู่ที่ว่าเรา อยากได้แบบไหนนะคะ งบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆ แล้วแต่ความชอบของเราเลย แต่ส่วนตัวหลอดชอบของ Simplus นะคะ ในเรื่องของสีดีไซน์ แล้วก็น้ำหนักในเรื่องของแรงลมอะไรต่างๆเนี่ยโอเคมากเลยนะคะ ผมเนี่ยแห้งไวแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้ค่ะ ไม่ได้แรงมากเกินไปนะคะ เป็นการลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ระยะยาวเลยค่ะ ถือว่าคุ้มค่านะคะสำหรับไดร์เป่าผมตัวนี้ค่ะ
และสินค้ายังมีการรับประกัน 1 ปี หากสินค้าเสียหายเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีโดยไม่ต้องรอซ่อมนะคะ ใครที่อยากได้ไดร์เป่าผมราคาหลักพันแต่คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังต้องตัวนี้เลยค่ะของ Simplus ค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวไดร์เป่าผมทั้งหมด 3 ตัวของเรา คลิปนี้นะคะหลอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย